กำลังทำอะไรอยู่
ไม่ไม่ช่วงนี้ก็
อาเย็น
จากเลย
อาเย็นตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เลย
กินข้าวอยู่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานอะไร อุทยานหมู่เกาะ
สุรินทร์
ทานข้าวที่อุทยานนะคะ ไกด์บอกว่า ให้ทานข้าวที่อุทยาน หนึ่งชั่วโมงกับเท่าไหร่คะ สิบห้านาทีใช่ไหมคะ
ต้องอีกหลายปีอะที่จะมาอีกรอบ
แล้วก็แล้วก็พอทานข้าวเสร็จก็ไปรวมกับตรงนู้น
วันนี้ วันนี้ทานข้าวกับอะไรบ้างคะ
ไก่กับผัก
ซูมไปดูสิคะมีอะไรบ้างซูมซูมไปดูที่จานสิคะว่ามีอะไรบ้างแพนกล้องมาเลยค่ะ
ไก่กับผัก
อ่ามีอะไรบ้างคะ
นครสวรรค์มา
ไก่ผักแล้วก็ข้าวแล้วก็ผลไม้
แล้วก็อะไรเนาะ
ไม่ว่าไปจากไหนอ่ะ
ไก่ผักแล้วก็ข้าวแล้วก็ผลไม้
ผลไม้ ผลไม้อะไรเนี่ยภาษาอังกฤษว่า
แตง
ลงเฟซอะหมอนันดา
watermelon
นี่ watermelon
ลงว่า เรียบร้อย
ใช่ไหมถึงไหม ถึงไหมเห็นไหม เห็นไหม
ไม่
แล้วต้มข่าไก่มันว่าไงเนี่ยต้มข่าไก่เนี่ย ต้มข่าไก่อะ
ว่าสนามบินแม่งบังคับลงหมอชนะมันเลย อืม
ตอนเบิร์ดแบนโรงเรียนอยู่บ้าน
อืมกักตัวกักเฟิร์สดีกว่านะ
เรากำลังกินข้าวอะไรกันอยู่
กินข้าวอยู่บนเกาะ
เกาะ เกาะแน่นๆนะน้อง
นี่เกาะอะไร
เกาะสุรินทร์ค่ะ
อันเนี้ยที่เรากินข้าวเนี่ยนะ
ค่ะ
เกาะอะไรเอ่ย เกาะอะไรเอ่ยคุณเฟิร์น
เกาะสุรินทร์ค่ะ
แล้ววันนี้เรากินอะไรอยู่คะ
ไก่ทอดค่ะ
อะไรอีก
ผัดผัก
อะไรอีก
ต้มข่าไก่
อะไรอีกคะ
หมดแล้วค่ะ
ไหนคะต้มข่าไก่
นี่
ตรงนี้ เหมือนกล้องคุณจะเปียกน้ำนิดหน่อยนะ
อืม แต่ที่นะ ข้างนอก
อย่างก็ในป่าเชียงใหม่ แต่พอเราทานข้าวเสร็จแล้วเราจะไปเล่นทราย
อืมเป็นเรื่องสายนะคะ
แล้วก็ไปถ่ายรูป
อะไร
เรามากับกลุ่มไหนเนี่ย
อ้าวเขาของละเขาให้กินได้
น้องเฟิร์สจำได้ไหมว่าเขาชื่ออะไร พี่อ้ำอ่ะพี่อ้ำที่เป็นไกด์อ่ะ
ผมหยิบมาหก
อยู่อยู่บริษัทอะไร
เขาบอกว่าเฮ้ยเอาไปไม่เยอะกูเลย
ไม่รู้
ซีอะไร
ไปสอง
สี
อย่างเงี้ยที่มันยิบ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 อยู่บนท้องฟ้า
่ ชีวิต
ไม่ใช่
รู้แบบเดียวกันหมดเลย
ซีซีทะเลใช่ไหมแล้วก็วิบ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 อยู่บนท้องฟ้าคืออะไร
ดาวภาษาอังกฤษอะไรนะ
star ใช่ไหมแปลว่าดวงดาวใช่ไหมคะแน
ก็
่ เรามาบริษัทนี้นะเดี๋ยวเวลาเราขึ้นเรือเวลาใครเขาถามสมมติว่า เกิดหลงเนาะ มาบริษัทอะไร ซีสตาร์ค่ะ
รีบไหม
เปิดเพิ่งบอกนะ ซีสตาร์ค่ะ เขาได้ไปส่งเราถูกลำบอกว่าไกด์ชื่ออัมพัชราพร
เฟิร์สกินข้าวเร็วลูก
หรือไม่ก็หรือไม่ก็บอกว่า
พี่อัม
หรือไม่ก็บอกว่าสี
สีสตาร์เหรอลูก
ไม่ใช่บอกว่าสีที่กำไร
อ๋อ สีที่กำไรเก่งมากเลย แล้วเราสีอะไรอะคะ
ชมพู
เรามากี่คน
จะมากี่คนคะ
เจ็ดคน
แน่
ผู้ใหญ่หกเด็กหนึ่ง
เน่
อากินข้าว
สุดยอด
คนเคยสอนไว้ว่าแบบถ้าหลงทางอะไรเงี้ยให้แบบหาคนใจดีอะ โทรเบอร์พ่อกับเบอร์แม่เบอร์พ่อแม่ไว้เลย
วันนั้นหลงในโฮมโปรหนึ่งที
ผิดคนเดี๋ยวแบตหมดอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปหาปลาอีกนะ
อืม ขอก่อนลูก เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
ขาขาขา บางขาขา
กินข้าว